นะครับฉะนั้นอย่าอ่อนนะครับอย่าอ่อนโดยเด็ดขาดมีอาวุธนะครับที่ทันสมัยไว้ทำไมมีกองทัพไว้ทำไมถ้าเกิดว่ามีแล้วยังเสียดินแดนอีกนะครับเหมือนทุกวันนี้นะ กลุ่มว้าแดงมาบุกรุกนะครับเรามีอาวุธทันสมัยเรามีเรายังจะเสียดินแดนครั้งที่สิบห้าหรือ
ระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับดินแดนทางเหนือของประเทศไทยเมื่อกองทัพภาคที่สามซึ่งมีหน้าที่ดูแลความมั่นคงในสามจังหวัดได้แก่เชียงใหม่เชียงรายและแม่ฮ่องสอนกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ที่ไม่อาจมองข้ามได้สถานการณ์เริ่มร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆหลังมีรายงานว่ากองทัพว้าแดงได้รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยโดยบางส่วนของดินแดนที่เคยเป็นเส้นแบ่งที่สงบกลับกลายเป็นพื้นที่ปัญหาที่เปี่ยมด้วยความตึงเครียดเสียงกระซิบถึงความเคลื่อนไหวของกองกำลังติดอาวุธฝั่งว้าแดงกำลังทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนคำถามใหญ่ที่ลอยอยู่ในอากาศคือว้าแดงจะยอมถอยหรือไม่หรือจะเกิดการเผชิญหน้าที่อาจนำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นวันที่ สิบแปด ธันวาคมจึงไม่ได้เป็นแค่วันธรรมดาแต่เปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังท่ามกลางกระแสข่าวที่ยังคงกระพือถึงแผนเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่ายฝ่ายไทยเองก็ต้องเผชิญกับคำถามที่ซับซ้อนควรจะดำเนินการอย่างไรเพื่อรักษาอธิปไตยโดยไม่จุดชนวนความรุนแรงหรือควรพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นที่แนวชายแดนทหารไทยต่างตั้งตารอคำสั่งจากหน่วยเหนือ กลางกระแสข่าวตึงเครียดที่ชายแดนภาคเหนือเสียงจากชายแดนภาคใต้กลับดังก้องขึ้นมาให้แง่ความคิดใหม่ทหารพรานผู้หนึ่งซึ่งประจำการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อสถานการณ์กองกำลังว้าแดงรุกล้ำดินแดนไทยโดยกล่าวว่าหากหลีกเลี่ยงสงครามไม่ได้ก็ต้องเตรียมให้พร้อมมันคงไม่มีใคร อยากให้เหตุการณ์บานปลายจนถึงขั้นทำสงครามเพราะสงครามมีแต่ความสูญเสียแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้เราจำเป็นต้องมองหาพันธมิตรที่สามารถเป็นเกราะกำบังให้เราได้ทหารพรานท่านนี้เริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นเขาเสนอว่ากลุ่ม อาร์ ซี เอส เอส ของเจ้ายอดศึกหรือกลุ่มไทยใหญ่คือทางเลือกที่ควรพิจารณาด้วยเหตุผลที่ว่ากลุ่มนี้เองก็มีความขัดแย้งกับกองกำลังว้าแดงอยู่แล้วการสนับสนุนกลุ่มที่มีเป้าหมายร่วมกันจะช่วยให้เรามีแนวป้องกันและโอกาสที่จะตอบโต้ได้ดีกว่าในเมื่อว้าแดงไม่ได้เคารพหรือให้เกียรติเราเลยเขาเน้นย้ำที่ผ่านมาเราเคยยื่นข้อเสนอเพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรงแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือการปฏิเสธและความอวดดีพวกเขามองว่าเราไม่เด็ดขาดและไม่เกรงกลัวอำนาจทางทหารของไทยแม้แต่น้อยทหารพรานท่านนี้ ยังกล่าวอีกว่าถ้าเรายังคงมัวแต่ยึดติดกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยไม่แสดงจุดยืนให้ชัดเจนเราก็ต้องยอมรับสภาพที่โดนรุกล้ำอธิปไตยไปเรื่อยๆและทิ้งท้ายด้วยประโยคเด็ดที่ว่าสมัยก่อนเราก็เคยรบกับพม่ามาแล้วทำไมถึงต้องกลัวคำพูดนี้เปี่ยมด้วยพลังแห่งการเรียกร้องให้คนไทยนึกถึงอดีตอันแข็งแกร่งของชาติไทยถ้าเจรจาไม่ได้ผลเราก็ต้องแสดงแสนยานุภาพให้เห็นบ้างไม่ใช่เพื่อสร้างความรุนแรงแต่เพื่อให้พวกเขารู้ว่าเราไม่ใช่ประเทศที่ใครจะมารุกรานได้ง่ายๆ
ถ้าเกิดว่าไทยเขาไปรับไปรบกับพม่าไอ้รบกับกลุ่มว้าแดงพม่าก็ต้องมาช่วยกลุ่มว้าแดงทางใต้ นะครับเมื่อช่วยแล้วนะครับเราก็ควรจะช่วยเจ้ายอดศึกนะครับหรือว่าช่วยไทยใหญ่นะเพราะว่าเราเราได้รับผลกระทบนะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าเรารบกับว้าแดงนะครับเราก็ร่วมกันนะครับรวมกันกับกลุ่มของเจ้ายอดศึกเลยนะครับสู้รบเลยนะ เพราะว่าทหารพม่าก็ต้องมาช่วยกลุ่มว้าแดงอยู่แล้วนะครับ นะฉะนั้นนะเมื่อเขามาละเมิดอธิปไตยเรานะครับเราจะนิ่งเฉยไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่านะการที่เราคุยเจรจาแล้วไม่เป็นผลนะครับเราไม่จำเป็นต้องเจรจาแล้วนะครับเอาให้เขาเห็นศักยภาพของเราเลย นะ ทุกวันนี้มันยุคสมัยใหม่แล้วนะครับนะมันยุคสมัยใหม่อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับที่เราซื้อมานะครับมันทันสมัยนะครับเราทันสมัยเป็นอันดับที่ยี่สิบสี่ของโลกนะครับทำไมเราต้องจะไปกลัว นะครับเราไม่จำเป็นต้องกลัวประชาติไหนเลยนะครับในเขตรั้วรอบขอบชิดประเทศเราเลย ถ้าสู้รบได้สู้รบเลยนะครับในเมื่อว่าเราเจรจาแล้วไม่เป็นผล เราจะประนีประนอมทำไมนะครับแสดงให้เขาเห็นศักยภาพของทหารไทยนะครับว่ามีอานุภาพร้ายแรงขนาดไหนนะครับเหมือนทุกวันนี้นะ กลุ่มว้าแดงมาบุกรุกนะครับเรามีอาวุธทันสมัยเรามีเรายังจะเสียดินแดนครั้งที่สิบห้าหรือนะครับหรือไม่ก็เสียเกาะกูดดินแดนครั้งที่สิบห้านะครับไม่รู้ว่าจะเสียตรงไหนนะครับหรือว่าไม่อยากจะเสียต่างจังหวัดครั้งที่สิบห้าก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ผู้ที่มีอำนาจนะครับฉะนั้นอย่าอ่อนนะครับอย่าอ่อนโดยเด็ดขาด นะเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดว่ายื่นไปแล้วนะถ้าลบก็ลบเลยนะ มีคนช่วยเราลบอยู่แล้วนะอยู่ฝั่งนั้นนะ นะ เราควรสนับสนุนไทยใหญ่ นะครับให้เขาช่วยรบ นะถ้าเกิดว่ามีปัญหากันจริงๆนะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีไม่มีสงครามก็ไม่เป็นไร นะครับแต่นี่คือการแนะนำนะครับนะถ้าเกิดว่ามีสงครามขึ้นมานะครับนะกองกำลังของทหารไทยนะครับไม่เคยกลัวใครแน่นอนอย่าปานีนะครับอย่าปนีประนอมนะครับเขายังไม่ได้เห็นหน้าเราเลยนะเขายังไม่ได้ไว้หน้าเราเลยนะเขาเหยียบจมูกเรายิงเรือประมงไทยเสียชีวิต นะเขาไม่ได้สนเลยนะเราข้ามเขตเขาเขายิงเราเลย เราไม่ข้ามเขาก็ยิงนะฉะนั้นเราอย่าไปอ่อนนะครับอย่าไปความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเขายังไม่ได้นับถือเราเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยเขายังไม่เห็นหน้าเราเลยนะครับทำไมเราต้องไปประนีประนอมด้วยนะครับ นะสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องทำนะครับมันจำเป็นอย่าอ่อนนะอย่าอ่อน
ในมุมมองของกูรูข่าวสายทหารและความมั่นคง สถานการณ์ชายแดนไทยพม่า ในช่วงก่อนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ ไม่ต่างจากกระดานหมากรุก ที่ทุกการเดินหมากมีความหมายลึกซึ้ง ว่ากันว่า ในความเงียบงันของข่าวสารที่ปรากฏ ฝ่ายไทยและกองทัพว้าแดง อาจกำลังเจรจาลับกันอยู่ สิ่งที่น่าสังเกตคือ การเจรจาครั้งนี้ไม่ได้มีตัวแทน จากกระทรวงการต่างประเทศเข้าร่วมด้วยเหตุผลนั้นชัดเจน กองทัพว้าแดง ไม่ได้เป็นรัฐอิสระที่มีอธิปไตย แม้พวกเขาจะอ้างว่าตนเองเป็นรัฐว้า แต่สถานะทางกฎหมาย ยังคงเป็นเพียงเขตปกครองตนเองในประเทศพม่า การเจรจานี้จึงตกเป็นภาระของฝ่ายความมั่นคงและกองทัพไทยโดยตรง จากวัฒนธรรมทางการเมืองของชนชาติว้าแดง กูรูสายทหาร ลงความเห็นด้วยความมั่นใจว่า กองทัพว้าแดงจะไม่มีวันถอนกำลังกลับไป ชนเผ่าว้านั้นมีจิตวิญญาณที่รักอิสระยิ่งกว่าสิ่งใด แม้เผชิญหน้ากับกองกำลังที่เหนือกว่า พวกเขาเลือกที่จะสู้จนถึงที่สุด หากฝ่ายไทยกดดันหรือขับไล่ด้วยกำลัง พวกเขาพร้อมตอบโต้ทันทีโดยไม่ลังเล ขณะที่ชนชาติว้าแดง ยืนหยัดเพื่ออิสรภาพ ฝ่ายไทยกลับต้องแบกรับภารกิจที่หนักอึ้งยิ่งกว่า นั่นคือการปกป้องเอกราชและเขตแดนไทยให้ปลอดภัยและมั่นคง ในสายตาชาวโลก ไม่มีชาติใดยินยอมให้กองกำลังติดอาวุธต่างถิ่น เข้ามาตั้งมั่นในดินแดนของตนเอง นี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการรักษาอธิปไตย แต่คือศักดิ์ศรีของประเทศที่ต้องรักษาไว้ สถานการณ์ตอนนี้ เปรียบเสมือนลูกธนูที่พาดอยู่บนสาย ที่ลูกศรพร้อมจะพุ่งทะยานออกไปทุกเมื่อ ในบรรยากาศที่ตึงเครียดณชายแดนไทยพม่านักวิเคราะห์ฝ่ายความมั่นคง ได้ประเมินสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น เมื่อถึงกำหนดเส้นตาย สิบแปด ธันวาคมนี้ นักวิเคราะห์ชี้ว่า กองทัพไทยไม่น่าจะเปิดฉากโจมตีรุนแรง ต่อกองกำลังว้าแดงในทันที การเคลื่อนไหวจะถูกออกแบบให้เริ่มต้นจากปฏิบัติการเบาไปหาหนัก เช่นการกดดันทางจิตวิทยา การปิดกั้นเส้นทางลำเลียงเสบียง หรือการแสดงกำลังพลอย่างเป็นขั้นตอน เพื่อส่งสัญญาณเตือนชัดเจน อย่างไรก็ตาม การเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงสองฝ่ายเท่านั้น ฝ่ายไทยต้องพิจารณาถึงพันธมิตรทางการเมือง โดยเฉพาะกลุ่มไทยใหญ่หรือรัฐฉาน ซึ่งสามารถเข้ามาช่วยคานอำนาจของว้าแดงในพื้นที่ได้ ขณะที่แม่ทัพภาคที่สามได้รับบทบาทสำคัญในการวางแผนยุทธศาสตร์ทั้งหมด เนื่องจากพื้นที่ปฏิบัติการมีความซับซ้อน ทั้งภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชัน และสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการตั้งฐานที่มั่นของว้าแดง นักวิเคราะห์ชี้ว่า หากเกิดการปะทะจริง จะต้องใช้กำลังทหาร สามต่อหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถยึดพื้นที่ได้อย่างปลอดภัย การโจมตีด้วยปืนใหญ่อัตราจร หรือเครื่องบินรบขับไล่เพียงอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอต่อการทำลายฐานที่มั่นของกองกำลังว้าแดง ที่มีความเชี่ยวชาญในพื้นที่ ปืนใหญ่ลูกยาว แม้จะทรงพลัง แต่บทบาทหลักคือการสนับสนุนทหารราบในแนวหน้า การโจมตีระยะไกล สามารถบ่อนทำลายเสบียง และกำลังใจของศัตรูได้ แต่หัวใจสำคัญคือทหารราบ ที่ต้องเข้าไปยึด และตั้งฐานที่มั่นในพื้นที่ ทหารราบถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญ ในการขับไล่กองกำลังว้าแดง พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับการตอบโต้ที่รุนแรงจากว้าแดง ซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องความเด็ดเดี่ยว และความชำนาญในสงครามป่าเขา นี่ไม่ใช่เพียงแค่การปะทะ แต่เป็นบทพิสูจน์ถึงความสามารถ และความพร้อมของกองทัพไทย ในการปกป้องเขตแดน เมื่อผู้คนต่างจับจ้องไปยังชายแดนภาคเหนือที่ตึงเครียด เสียงลือเรื่องการรุกล้ำของกองกำลังว้าแดง ได้เพิ่มน้ำหนักให้กับสถานการณ์ที่ลุกลามอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่สองจุดสำคัญ ที่กลายเป็นสนามไฟสงครามเงียบ ได้แก่ ฐานดอยหัวม้า และฐานหนองหลวง พื้นที่ฐานดอยหัวม้า ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ ที่ทั้งสองฝ่ายต้องการครอบครอง ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่สูงชัน และสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวในรัศมีไกล กองกำลังว้าแดง ได้พยายามสร้างฐานที่มั่น ในบริเวณนี้ เพื่อเพิ่มอิทธิพลของตน แม้ฝ่ายไทย ยังคงรักษาพื้นที่ส่วนใหญ่ไว้ได้ แต่ความพยายามของว้าแดง ที่รุกล้ำเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทำให้จุดนี้ไม่อาจละเลยได้ ฐานหนองหลวง กลับเป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิง เพราะพื้นที่นี้ถูกกองกำลังว้าแดง รุกล้ำเข้ามาลึกถึงระดับเป็นกิโลเมตร ดินแดนที่ควรเป็นของไทย ถูกแปรเปลี่ยนเป็นพื้นที่อิทธิพล ของกองกำลังต่างชาติอย่างชัดเจน การตั้งฐานที่มั่นพร้อมอาวุธหนัก และกองกำลังจำนวนมาก ในจุดนี้ส่งสัญญาณชัดว่ากองกำลังว้าแดง พร้อมเผชิญหน้ากับทุกปฏิบัติการของไทย เพื่อปกป้องเอกราชของชาติ ฝ่ายไทยจึงต้องรวบรวมพยานหลักฐาน และเอกสารที่ยืนยันสิทธิในดินแดน ซึ่งเป็นงานที่ละเอียดอ่อน เพราะข้อพิพาทเชิงภูมิศาสตร์นี้ไม่ได้มีเพียงมิติของสงคราม แต่ยังเกี่ยวพันถึงกฎหมายระหว่างประเทศ การปะทะที่ฐานดอยหัวม้า และฐานหนองหลวง จึงต้องดำเนินการด้วยความรอบคอบ นักวิเคราะห์ชี้ว่า หากพื้นที่ใดที่เป็นของไทยอย่างชัดเจน กองทัพสามารถเปิดปฏิบัติการทางทหาร เพื่อขับไล่กองกำลังต่างชาติ ออกไปได้ทันที นี่ไม่ใช่แค่การปกป้องดินแดน แต่เป็นการแสดงความเด็ดขาด ในเวทีระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตาม สำหรับพื้นที่ที่ไม่ชัดเจน ว่าตกอยู่ในอธิปไตยของฝ่ายใด กองทัพจำเป็นต้องหลีกเลี่ยง การเปิดปฏิบัติการเต็มรูปแบบ เพราะอาจนำไปสู่ข้อกล่าวหาว่า ละเมิดอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่า การตัดสินใจจึงไม่ใช่เรื่องง่าย ในสถานการณ์ที่ทุกก้าวย่าง อาจส่งผลกระทบระดับภูมิภาค ในช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ กองทัพไทยต้องแสดงบทบาทที่เหนือกว่าการใช้กำลัง นั่นคือการใช้กลยุทธ์การทูต และการวางแผนระยะยาว เพื่อรักษาเขตแดนไทย และศักดิ์ศรีของชาติไว้ได้อย่างสง่างาม สถานการณ์ที่ดอยหัวม้า และหนองหลวง จึงไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระดับชายแดน แต่เป็นบทพิสูจน์ถึงความสามารถของไทย ในการจัดการกับปัญหาที่เกี่ยวพันทั้งด้านยุทธศาสตร์ ความมั่นคง และการเมืองระหว่างประเทศ ขณะที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่วันที่ สิบแปด ธันวาคม วันเส้นตาย ที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของดินแดนไทย และบททดสอบครั้งใหญ่สำหรับความแข็งแกร่งของชาติ เรื่องราวการเผชิญหน้า กับกองทัพว้าแดง กลุ่มติดอาวุธ ที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในกองกำลัง ที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาคนี้ กลายเป็นที่สนใจ และจับตาของคนทั้งประเทศ ในขณะที่เข็มนาฬิกา เดินไปใกล้วันกำหนด หลายฝ่ายเชื่อว่าการเปิดศึกเต็มรูปแบบ อาจยังไม่ใช่บทสรุปในทันที การเจรจาครั้งสุดท้าย คือความหวังที่ยังพอมีอยู่ แม้ว่าความสำเร็จของมัน จะช่างริบหรี่ ราวกับแสงเทียนในพายุ หากแต่ความจริงก็ชัดเจนว่า การเจรจานี้ล้มเหลว และฝ่ายไทยได้พยายามทุกวิถีทางแล้ว แต่ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลง ที่ทำให้ว้าแดงยอมถอนตัว เสียงปืนก็คงดังลั่นป่าอย่างแน่นอน นี่ไม่ใช่เพียงศึกแห่งดินแดน หากแต่เป็นศึกแห่งเกียรติยศอธิปไตย และความมั่นคงของชาติ ไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง การแสดงความอ่อนแอ อาจหมายถึงการถูกมองว่าไร้ศักยภาพ ในการปกป้องพรมแดนของตนเอง ในขณะที่ว้าแดงมีชื่อเสียงเรื่องความแข็งแกร่งในด้านกำลังพลและอาวุธทันสมัย พวกเขาไม่ใช่ศัตรูที่สามารถประมาทได้ ยิ่งไปกว่านั้น ภูมิรัฐศาสตร์ยังเป็นตัวแปรสำคัญที่ซ่อนอยู่ในเกมนี้ ว้าแดงเป็นกลุ่มที่มีเครือข่ายเชื่อมโยงกับมหาอำนาจอย่างจีน หากความขัดแย้งนี้ถูกลากยาว จีนอาจเข้ามามีบทบาท และทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้น ศึกครั้งนี้จะจบลงแบบใด ว้าแดงจะยอมถอย หรือจะกลายเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดกันแน่ พวกเราคงได้รู้กันในไม่ช้า ผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่วันต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ